สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยว วัดป่าเมืองเหืองนะคะพ่อแม่พี่น้อง พามาพามายืนอยู่ตรงริมฝั่งโขงนะคะ อยู่เทิงศาลาตอนนี้
งามเลยข่อยนี่ กดมึงน่ะแหม่ แค่นี้ดิมันหลายลูก
มาเที่ยวจ้าพี่น้อง พาหลานมาเที่ยว
เดียว
กำลังเดินทางมาบึงกาฬค่ะ มาเที่ยวด้วยค่ะกับ Family Family นะคะ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ แวะในห้างกินข้าวนะคะ นี่ค่ะ กินข้าวกับครอบครัว เสร็จแล้วอิ่มแล้วนะคะ ย่างหาของฝากค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขนมนะคะ ของฝากมากมายเยอะแยะ ย่างเบิ้งค่ะ เพื่อสิได้ของกินไปกินเล่นบนรถนะคะ ของขบเคี้ยว เพราะว่าเราจะเดินทางต่อไปที่วัดนะคะ ไปไปไหว้พระ ไปชมวิว ขนมก็มีทั้งกล้วยฉาบ มันฉาบ เผือกฉาบ ขนุนอบก็มีนะคะ สามถุงร้อยค่ะ ได้ขนมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดิน ชมบรรยากาศในห้างกันสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็แม่นของสวยงามเนาะค่ะเนาะ ของสวยงามที่วางขาย จุดประสงค์วันนี้นะคะ พาหลานมาเที่ยวห้าง <laughs> ตามภาษาเด็กน้อย ย่างเบิ่งของค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดินดูของที่ห้างโลตัสเนาะ ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ จังหวัดบึงกาฬนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ไปมาแล้วก็มีถ้ำนาคาค่ะ น้ำตกเจ็ดสี ถ้ำนาคีนาคาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำตกถ้ำพระก็มีนะคะ นอกจากนั้นยังมีชายหาดนะคะ แล้วก็ภูทอกสวรรค์เจ็ดชั้นหรือเก้าชั้นนี่แหละ ไปมาแล้วค่ะ สวยงามนะคะ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวติดอันดับก็คือถ้ำนาคานาคีนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ สิพาไปจอบเบิ่งหลาน โอ้ย ฮัลโหล คือเล่นโดนแต่น้อลูกพี่ ควันโอ้ยเนาะ ค่ะหลานชายก็เป็นคนพิการทางสมองนะคะ สมองสมองบางส่วนของนางฟอ เพราะว่าตอนแรกเกิดเนี่ยขาดออกซิเจนนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละเป็นสภาพแบบนี้
ถอยหลังก่อนมันติดอ่ะ โอ้ยต่ำฟุตบาทแล้ว
โอ้ย ครับดีๆ
ขับฮือๆนะ
<laughs> อายุกะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีนี่แหละค่ะ แต่ว่านี่แหละนางก็ยังเป็นเด็กนะคะ เป็นเด็กหนุ่มน้อย <laughs> มาเล่นเกมคีบตุ๊กตากันค่ะ คีบตุ๊กตาหยอดเหรียญสิบบาทนะคะ ตุ๊กตามีแต่ตัวน่ารัก มาเล่นกันดีกว่านะคะ ค่ะ เกมละสิบบาทนะคะ คีบได้ก็ตัวละสิบบาท ตัวเล็กตัวใหญ่
เอาไปเนี่ยพี่ พี่ ตัวตัวใด
ม่วง
ที่เบิดเงินก่อนเด้ เออ เอา
อี คีบไม่ถูก
เอาเบิดแล้วบัดนี้
คีบทีละกี่บาท หยอดไปอีกหนึ่งสิบเหรียญ โอ้ยสิบเหรียญเหรียญสิบ <laughs> สรุปแล้วไม่ได้สักตัวเลยนะคะวันนี้ สงสัยโชคไม่ดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
หยุม
เล่นมวนๆนะคะ
ได้ได้คือเก่า
โอ้ยยมพอได้ ออกจากห้าง ออกจากห้างตรงไปเลย ถนนสายนี้ ถนนนั่นเมืองบึงกาฬ อืม เมืองบึงกาฬแดนพญานาคเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดสวยๆเนาะ นี่
เอาลูกกินแน่
กำลังเดินทางต่อนะคะ ตอนนี้กำลังถึงสายบุญนี่
เอาอ้วน
Family Happy จ้าคุณน่ะ มีเงินหรือไม่ก็ไม่สำคัญ แต่ว่า happy ดิ <laughs>
ปีแล้วไปขี่รถเลาะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดป่าเมืองเหือง นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ วัดแห่งนี้นะคะก็จะมี พ่อปู่ศรีสุโธพญานาคนะคะ ซึ่งมีโบสถ์ของท่านอยู่ที่นี่นะคะ เขาเรียกว่าศาลเนาะ ให้คนมากราบไหว้ขอพรนะคะ นอกจากศาลพ่อปู่ศรีสุโธแล้วนะคะ ก็ยังมี องครักษ์ของท่านนะคะ องครักษ์ฝ่ายขวา คือพระองค์ดำนะคะ พระองค์ดำก็คือพระพุทธรูปที่มี พระองค์สีดำทั้ง องค์นะคะ แต่ส่วนหน้าก็จะมี หน้ากากทองหรือหน้าหน้าทอง อยู่นะคะ อยู่บนพระพักตร์ ค่ะ นี่คือพระองค์ดำนะคะ ค่ะ และนี่คือที่ประดิษฐานของพระองค์ดำนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะมาแวะกราบไหว้ขอพรกันที่นี่ค่ะ วิวสวยนะคะ เพราะว่าติดแม่น้ำโขง สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ ที่เกาะกลางแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะมีคนไปกราบไหว้นะคะ นั่งเรือไป ที่เกาะเพื่อไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธที่นั่นอีกนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่ามีหลานมาด้วยนั่นเองนะคะ ไม่สะดวก ค่ะ นี่คือบรรยากาศริมฝั่งโขงล้วนๆค่ะ แต่ว่าช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ก็จะมียุง ชุมเป็นพิเศษนะคะ ใต้ต้นมะม่วง บักม่วงสามฤดู ดกดกค่ะ เออดกดกดกยุงหลายหลาย
อ่าสามฤดู
ยุงหลายหลายบรรยากาศก็ดีอยู่จ้า เนาะ คนน่ะศาลาเพิ่นก็ได้เออมองนั่งเล่นริมโขงก็ได้จ้า แต่ว่ายุงเยอะเหลือเกิน เราก็มาไหว้พระเสี่ยงเซียมซีกันค่ะ โน่นค่ะมองไปด้านขวามือนะคะ สีนี้โบสถ์มีศาลาการเปรียญนะคะ โบสถ์สีทองอาราม เดินมาทางฝั่งนี้นะคะ ศาลาฝั่งนี้วิวก็สวยสวย อืม หืม เสี่ยงทายลงไปที่ไหน
ใครใครจะโยนโยนเหรียญลงไป เอาแม่เอาแม่ ไห อ่ะยังว่าเขา
โอ้ย
อุ้ยบ่เขา
ภาษี นี่คือร้านขายของที่ระลึกนะคะ อยู่ในเขตวัด
พอแล้ว ป้าคือต้องกังวานไก่แท้ แจ็คแฟนฉัน ร่วมถวายค้อนทองเหลืองโดยต้อมนครสวรรค์แจ็คแฟนฉัน และเอฟ
และนี่ก็คือศาลของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ พญานาคราช เป็นสีทองอร่ามทั้งหลังเลยนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ คนที่จะมากราบไหว้ขอพรนะคะ ก็จะมีพิธี เขาก็จะมีป้ายเขียนบอกนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ พาหลานมาเที่ยวห้าง แล้วก็แวะมาไหว้พระ และก็ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธพญานาคราชนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ